ว่าณชั่วโมงนี้คนหารถคลาสสิกเยอะครับพี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในคันนี้อ้นบอกเลยว่าถือว่าเป็นคันที่สมบูรณ์เบอร์ต้นๆเหมาะกับการเก็บสะสมมากๆ วันนี้อ้นอยู่กับพี่ดำรงเดชนะครับ ก็มาทำการส่งมอบ Porsche คันงามกับเจ้า เก้าเก้าหก Cabriolet ตัวขับสี่คันนี้ครับพี่อะไรที่ทำให้พี่ชอบคันนี้ และลงตัวกับคันนี้มากที่สุดเลยครับ
รูปลักษณ์นะครับ แล้วก็สมรรถนะซึ่งจริง ๆ ก็ความจริงรถคันนี้คงไม่ต้องพูดว่าเป็นความใฝ่ฝันของทุกคน
ครับผม
นะครับ เพราะงั้นเมื่อมีโอกาสแล้วยิ่งได้มาได้รับคำชี้แจงได้รับความอธิบายถึงคุณสมบัติได้รับความอบอุ่นจากพี่อ้นทำให้ตัดสินใจได้ง่ายครับ
<laughs> ครับผมขอบขอบพระคุณพี่ดำรงเดชนะครับที่แบบไว้วางใจเรานะ
ครับผมครับผมครับผม
ให้เราได้ดูแลนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอ้นเองก็ถือโอกาสนะครับ แสดงความยินดีกับพี่ดำรงเดชด้วยนะครับอ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอให้คันนี้นะครับนำพาความสุขมาให้กับพี่ดำรงเดชตลอดนะครับ และที่สำคัญครับคันนี้อ่าขอให้ส่งผลพี่และครอบครัวนะครับ น้องเนิร์ฟด้วยนะครับอ่าเฮงๆรวยๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่อ้นขอบคุณครับแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นที่ปรึกษาของน้องเอิร์ฟลูกชาย
<laughs> อ๋อ ครับผม
สำหรับรถคันต่อๆไปของเขา เพราะตอนนี้ก็คงเป็นของเขาละครับ เพราะว่าเป็นรถคลาสสิกก็ต้องเก็บนะครับ
โอเค ได้เลยครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่อ้นสำหรับให้ของดีๆครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้ากับ The Ultimate AC ครับ วันนี้ บ๊ายบาย